สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ดาก็สิมาเว้าเรื่องไอ้ อาการของพี่นิลุยให้ฟังเนาะหรือว่าผู้จัดการนิลุย ชาแนล ของทีมงาน แสงทองฟินแลนด์เนาะ ก็คือก็ฮู้กันหมดแล้วเนาะว่าเพิ่นผ่ามาสองรอบแล้วเนาะ รอบแรกก็ผ่าคือจั่ง ผ่าสะโพกเอา ผ่าสะโพกแบบรอบแรกหั้นแม่นผ่าครั้งใหญ่สุด ผ่าครั้งยิ่งใหญ่ของ นิลุย ชาแนลเนาะ ผ่าสะโพกผ่าเอาเหล็กใส่สะโพกยึดไว้ ผ่าแบบกระดูกสะโพกมันแตกมันร้าวพี่น้องแล้วเอาเหล็กยึดไว้ผ่าให้เพิ่นผ่ารอบแรกนะเอาเหล็กยึดไว้สะโพก บัดทีนี้ ผ่ารอบสองอีกบ่กี่มื้อมาผ่ารอบสองอีกพี่น้อง รอบสองนี่ก็คือผ่าเอาเหล็กออกบัดทีนี้จากที่เหล็กยึดไว้แล้วนะรอบแรกเอาเหล็กยึดไว้แล้ว บัดรอบสองมาเอาออกเอาเหล็กออก คือว่าเอาออกย้านหยังคือว่าย้านหนึ่งมันเป็นเหล็กเนาะเป็นหยังมันก็บ่ดีเพิ่นก็เลยต้องได้ผ่าออกอีกรอบหนึ่ง ตอนแรกๆคือยึดมันไว้ซื่อๆยึดไว้บ่ให้เคลื่อนให้หยังบัดทีนี้ พอเริ่มอยู่ตัวจักหน่อยเพิ่นก็ได้ผ่าออกจึงได้ผ่าเป็นรอบสอง บัดทีนี้ด่วนที่สุดด่วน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 มาด่วน ไอ้มื้อเช้านี่ มาหมอมาเอ็กซเรย์เพิ่นว่าแขนเพิ่นเป็นหยังคือแบบผิดรูปคือดุ้งๆขึ้นหั้นนะคันบ้านเราเอิ้นดุ้งเนาะ บ้านถ้าเป็นบางคนหรือว่าภาษาไอ้ภาคกลางเขาก็สิเอิ้นคือแบบ คือจั่ง เป็นผิดรูปหั้นนะคือจั่งคดๆจั่งซี้นะ คือจั่งคดๆบัดทีนี้หมอก็ได้เอา พาเข้าห้องเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งแขนข้างซ้ายเพิ่นข้อแขนข้างซ้ายเพิ่น พาเข้าไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งบัดทีนี้ เอ็กซเรย์ผลเอ็กซเรย์ออกมาว่าหักพี่น้องบัดนี้หัก ว่าสิได้ผ่าอีกบัดทีนี้รอบสาม ว่าสิได้เข้าผ่าอีกว่าเข้าผ่ามื้อนี้ล่ะ ว่าช่วงนี้กำลังพักผ่อนงดอาหารสิบ่ได้เข้าผ่าหว่างบ่ายนี่บ่ เข้าผ่าอีกรอบแรกก็คือเป็นผ่าครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็ จะอันตรายที่สุดก็คือว่าสามารถหยุดผ่ากลางคันได้รอบแรกเนาะหมอก็ชี้แจงมาจั่งซี้เนาะตามเพิ่นเว้าให้ฟังหั้นนะ บัดทีนี้ ก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีพี่น้องลุล่วงไปด้วยดี ก็บ่มีอิหยังที่แบบ มาขัดมาหยังก็ผ่าสำเร็จผ่ารอบเดียวก็สำเร็จบ่ได้หยุดผ่ากลางคันหรือว่า บ่ได้หยุดชะงัก ก็ถือว่าโอเคผลการตอบรับก็ลุล่วงไปได้ดีแล้วก็มาผ่าครั้งที่สองก็เอาเหล็กออกก็คือว่าโอเคคือกันก็คือว่า ตอบสนองลุล่วงไปด้วยดีบัดที่มาผ่าที่สามมื้อนี้เนาะ รอเข้าผ่า รอดูอาการเข้าผ่าแรกๆเพิ่นก็บ่ผ่าดอกพี่น้องเพิ่นบ่อยากผ่าดอกนี้เลยเพิ่นก็ถามหมออยู่ ว่าบ่ผ่าบ่ได้บ่คุณหมอเพิ่นก็ถามเด้ เพิ่นก็ถามว่าบ่ผ่าบ่ได้บ่เพิ่นก็บ่อยากผ่าหลายรอบเนาะมันก็จำเจแม่นบ่พี่น้องว่าบ่ เออมันก็จำเจหลายรอบผ่าไปผ่ามาหมอก็แนะนำว่า คันบ่ผ่าก็ มันบ่เจ็บหั้นนะเพิ่นว่ามันบ่เจ็บเพิ่นก็บ่อยากผ่าคันบ่ผ่านี่ก็ เฒ่าแก่มาหรือว่ามีอายุขึ้นหรือว่า หลังจากแผลทุกอย่างหายดีแล้วคุณก็จะยกจะจับจะหยังมันก็ลำบากหั้นนะว่าซั้น มันก็สิลำบากเพราะว่ามันบ่คือเก่าแล้วแม่นบ่พี่น้องเพิ่นว่ามันบ่คือเก่าแล้วแขนตรงเนี้ย มันหักไปแล้วหั้นนะ มันก็สิลำบากเด้เพิ่นว่าก็ต้องก็คือว่าหั้นล่ะเนาะก็เลย ต้องผ่าเพื่อว่าสิได้ปกติสิได้หายแบบปกติแบบกลับบ้านแบบ ปกติหั้นนะ ก็เลยได้เข้าผ่าเนาะพี่น้องเนาะก็ที่รู้ๆกันไปว่า นิลุยผ่าตัดรอบที่3วันที่12อีกรอบนึงแล้วนะ คือผ่าตัดรอบนี้ก็คือว่าบ่น่าเป็นห่วงปานใดพี่น้องคือว่า บ่แม่นจุดที่แบบ ใหญ่คือจั่งไอ้ผ่าที่ผ่านมาพี่น้องแต่จั่งใดก็ขอให้ ลุล่วงไปด้วยดีขอให้แบบ ผ่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผ่านไปด้วยดีคือผ่านๆมาเด้อนิลุยเด้อขอให้ อาการดีขึ้นดีวันดีคืน FC ก็คิดฮอด FC ทุกคนก็คิดฮอดอยู่อย่างดานี่ก็ติดตามเนาะติดตามผลงานเจ้าเรื่องเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังดามักเห็น มักเบิ่งไอ้คลิปเจ้าเฮ็ดแบบอัดกับครอบครัวเฮ็ดแบบ กินนั่นกินนี่กับไอ้ต้อมกับครอบครัวจั่งซี้นะกับหมู่หยังซี้นะเห็นรอยยิ้มเจ้าแล้วมัน สดชื่นคือว่าเจ้ายิ้มงามเด้เจลุยเจ้ายิ้มงาม เห็นรอยยิ้มเห็นหยังเห็นความร่าเริงเห็นบรรยากาศในครอบครัวแล้วมันก็เฮ็ดให้ เฮาแบบ คือม่วนหั้นนะเบิ่งแล้วมันม่วน ม่วนแบบ อยากติดตามอยากเบิ่งผลงานก็ขอให้หายไวๆกลับมาสร้างผลงานให้ พี่น้อง FC ได้เบิ่งคือเก่า กลับมาสร้างผลงานให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งแล้วก็กลับเข้า สู่ครอบครัวแล้วก็ครอบครัวสองคือแสงทองฟินแลนด์อีกครั้งหนึ่ง ไปดูแลน้องๆไป คือว่านั่นแหละคือน้องๆเขาว่าไปบ่นไปหยังลุงน้องคือเก่า เหมือน พี่หนิงเพิ่นก็กลับคืนสู่แล้วคืนสู่ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์แล้วเนาะขาดแต่ไอ้ผู้จัดการยุ้ยเนาะก็จั่งใดก็ขอให้หายไวๆเด้อจ้า ขอให้บุญรักษาเด้อเทวดาคุ้มครองเด้อเจลุยเด้อ ก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาเว้าให้ฟังเรื่องการผ่าตัดรอบ3นี่แหละพี่น้อง บางคนก็จังบ่ฮู้เนาะก็เลยออกมาพูดให้ฟังกันไอ้ต้อมเพิ่นก็ลงให้ฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองไปติดตามเบิ่งก็ได้เด้อจั่งใดก็ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ลุยมือกลอง เน่นเน่นมือกลองเน่นเน่น ลุย ยังไม่พอ โอ้ยมันคือแม่ใครเนี่ย สุดยอดมือกลองสุดยอดสุดยอด หมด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  หมดหมดหมด